สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมก็มาตามหาหัวไดโนเสาร์ที่เซเว่นกันนะคะ
ใช
ว้าว เดี๋ยว่มาดูกันว่าเราจะเจอหัวไดโนเสาร์ไหมแล้วเราจะได้อะไรกลับไปบ้าง
ใช่
ปาไปลุยกันเลย
ใช่
เฮ้ย
เนี่ยอยากได้เนี่ยเนี่ยน้องน้องโกเคยเห็น
อุ้ยสวยมาก
น้องโกเคยเห็นเขากิน
เหรอเอาซื้อสิ
มันแพงมากเลย ตั้งสามสิบห้าบาท
แต่ก็เปิดแอปสิ เฮ้ยแก้วไฮแบสวยมากสีฟ้าสวย มีสีฟ้ากับสีเหลือง
นี่ชิงช้าสวรรค์
ชิงช้าไม่ใช่ชิงช้า เอาสีไหนดีเพื่อนๆสวยมากเลย
เอาสีนี้ครับ
พี่แอมว่าจะเอาแต่ขอดูลายก่อน
อุ้ย ทุกคน อันนี้มันเป็นแบบมันเป็นลูกอมนะ ลูกอมนะเพื่อนๆ
อ่ะพี่แอมจะเอาแก้วแคร์แบร์สีฟ้านะสวยมาก เฮ้ยเพื่อนๆช็อกโกแลต ว้าว
เฮ้ย เฮ้ยแบบนี้น้องโกเคยเห็นนะมันจะมีเป็นเป็นผีด้วย
ไทยแลนด์ อันนี้ ใช่ นี่เป็นพวงมาลัยเป็นเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยนะสวยมาก
นี่อันนี้เป็นมวยไทย
มวยไทยในเครื่องสำอางเดี๋ยวเอาไปแต่งให้น้องโกะอ่ะแต่งหน้า ไหนดูซิมีไหม
ไม่มีนะ
อืม นี่ มีแบบนี้อ่ะ แต่มันไม่ใช่แบบที่เราต้องการนะเพื่อนๆ โอ้โห ปืนไดโนเสาร์
นี่ฉลามกล้ามโต
ฉลาม
อู้
นางโกะบอกให้มาซื้อขนมแต่ซื้อของเล่นอย่างเดียวเลย
โอ้โอ อันนี้สีอะไรอ่ะ
พี่ว่าเราเอาไดโนเสาร์วันนี้ไปแทนดีไหม เนี่ย
อันนั้นมันไม่ใช่นะพี่เอ็ม
เออแต่เอาไปแทนหรือจะเอานี้ก็ได้นี่ ปืนไดโนเสาร์โอ้โห ที่บ้านก็มีแล้ว เฮ้ย นี่เพื่อนๆเป็นกรงไดโนเสาร์แล้วข้างในก็เป็นไดโนเสาร์เป็นพวงกุญแจนะน่าจะอ้าปากได้
อ้าปากน้ำมือได้
ใช่โอ้นี่เป็นแบบนี้มันอ้าปากได้จริงนี่
เอาไหม
แบบนี้นะเอาไหม เออเอาแทนเหรอ ที่ มีแบบนี้นะเป็นแบบที่เราไม่ได้ต้องการมันเป็นไดโนเสาร์อ้าปากได้เหมือนกันหนูก็เอาอันนี้ไหม
มันเป็นแบบ มันอ้าปากได้แต่ว่ามันกินกินมือไม่ได้สิมันมันแค่
มันกินมือเอง
มันมันต้องแค่เอาให้แบบมันจะมีเกมอยู่ใช่ไหมแล้วก็ จะมีตัวละครอยู่ข้างในให้ให้หยิบออกมาให้หมดแล้วก็งับเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันจะงับมือเอง
อะไรไม่เข้าใจอ่ะ <laughs> ทุกคนโอเค ตาไปเลือกขนมกัน ไป โอ้ยชนหัวอะไรเนี่ย
ในน้ำพี่ก็เลือกขนมไม่ถูกเลยนะเพราะว่ามันมีทั้งแคเบแคเบน
ใช่แคเบน มีแคเบด้วย มีแต่พี่แอมเคยมีแล้วนะ นี่นี่คือของที่เราได้นะเพื่อนๆสรุปไม่เจอนะไดโนเสาร์ที่เราตามหา
ใช่ ใช่
แต่ว่า ไดโนเสาร์ที่เราตามหาไม่เจอแต่น้องโกได้ของเล่นมา นี่ มาสำหรับคลิปนี้น้องโกกับพี่แอมก็ต้องลาไปแล้วนะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเราอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้โก๊ะปิ๊กกับพี่แอมด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย บายกลับบ้านกัน